สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถที่จะดูวิดีโอแบบจอเล็กใน Facebook ได้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองทำดูกันนะครับ ใครที่อยากจะย่อวิดีโอเป็นจอเล็กเพื่อที่จะทำงานไปด้วยดูไปด้วย หรือว่าไปดูในส่วนของฟังก์ชันอื่นนะครับ แต่ว่าเราก็ยังดูสามารถที่จะดู Facebook จอเล็กได้นะครับ ก็สามารถที่จำได้นะครับ โดยเพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่วิดีโอที่เราต้องการจะดูนะครับ สมมุติว่าผมต้องการดูวิดีโอนี้นะเพื่อนๆเนี่ยกับข้าวกับปลากับของคุณโอเขานะครับ ผมก็คลิกไปที่วิดีโอได้เลยนะ คลิกเข้าไปที่วิดีโอครับ เดี๋ยวขออนุญาต ปิดเสียงก่อน โอเคนะครับ คลิกมาที่วิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำการขยายหน้าจอให้เต็มนะ รูปขยายตรงนี้นะ กดให้ดูเต็มจอ โอเคนะครับ ดูเต็มจอเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆแตะบริเวณนี้นะ แตะหนึ่งทีนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์เนี่ยรูปสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย เห็นไหมครับ จะมีรูปสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันเป็นจอเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เราก็มาแตะตรงนี้นะเพื่อนๆนะ โอเค ทีนี้มันจะอยู่เป็นจอเล็กแล้วเห็นปะ วิดีโอเนี่ยวิดีโอจะเป็นจอเล็กแบบนี้นะเพื่อนๆ ทีนี้เพื่อนๆก็กดย้อนกลับ แล้วก็สามารถที่จะไปใช้งานอันอื่นๆได้นะครับ เพื่อนๆอยากจะไป ดูช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอไปด้วยได้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลากจอมาก็ได้นะ ขยับ ซ้ายขวา นะครับไปซ้ายจอเพื่อที่จะสไลด์ดูอื่นๆนะ ส่วนวิดีโอมันก็ยังเล่นอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะเราก็สามารถที่จะดูไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับ จะไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ นะครับ ส่วนวิธีการปิดก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลากลงไป ปุ๊บไม่ยอมลง ลากไปมันก็จะหายไปละ ทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้แล้ว อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะดู ผมดูจอเล็กอยู่นะครับ แล้วถ้าผมต้องการจะปิดชั่วคราวนะ ผมก็แค่ปิดหน้าจอนะครับ เพื่อนๆปิดหน้าจอมือถือไปเลยนะครับ กดปุ่มสวิตช์ปิด โอเค มันก็จะดับไปแล้วนะ พอมันดับสักพักเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดหน้าจอกลับมา มันก็จะเล่นต่อเลยนะ เพื่อนๆเห็นปะมันก็จะเล่นต่อจากเดิมโดยที่เราไม่ต้องไปค้นหาใหม่ เหมือนการหยุดพักแล้วกลับมาดูต่อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับกับเทคนิคง่ายๆในการเล่น Facebook แบบย่อหน้าจอนะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ